เรื่องของสลากดิจิตอลเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไปนะครับตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะว่าพอมีการขายสลากดิจิตอลและปรากฏว่าได้รับความนิยม งวดแรกถ้าจำกันได้นะ2 มิถุนาเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5 วัน พองวดต่อมาเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 3 วัน ล่าสุด 2 วันเกลี้ยงเลย หมดแล้ว นะครับ5 ล้านกว่าฉบับไม่เป็นไร ภาครัฐดูแล้วโอ้โหคนต้องการกันเยอะเดี๋ยวงวดต่อไปก็จะเพิ่มอีก2เป็น7เพิ่มอีก2เพิ่มอีก2เพิ่มอีก2ตั้งเป้าว่าภายในปีนี้จะเพิ่มไม่ได้20 ล้านฉบับ แต่เขาดูก่อน ว่าปริมาณความต้องการของประชาชนมากน้อยแค่ไหนถ้าเพิ่มมาจนถึงระดับหนึ่งแล้วปรากฏว่าใกล้วันหวยออกแล้วยังขายไม่หมดแสดงว่านั่นคือระดับที่พอเพียงกับความต้องการละกรณีที่พอขายหมดไวมันก็จะมีคนหัวใสนะ เอาสลากดิจิตอลเนี่ยมาขายออนไลน์ จริงๆซื้อมา80มาขาย100มาขาย120ต้องระวังว่าถ้าเกิดว่ามีคนไปซื้อสลากดิจิตอลต่อเงี้ย มันจะเกิดปัญหาเรื่องการกว้านซื้อสลากดิจิตอลโดยนายทุน นะผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะสมมุติว่ามีนายทุนลงทุนสัก80 ล้านซื้อสลากดิจิตอล พอหวยออกปึ้งวันที่1วันที่2ซื้อเลยล้านฉบับ80 ล้าน เอามาขายใบละ100ได้กำไรหน่อๆแล้ว20 ล้านต่องวดก็เริ่มจะมีเสียงจากผู้ค้าสลากว่าเนี่ย พบยี่ปั๊วต่างๆเริ่มกว้านซื้อสลากดิจิตอลแล้วมาขายต่อสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลบอกว่าอย่าซื้อเด็ดขาดเพราะ เวลาเราซื้อสลากดิจิตอลเนี่ย นะครับแอปเป๋าตังเนี่ยมันจะบันทึกชื่อคนซื้ออยู่แล้วเพราะเราต้องซื้อผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยอย่างผมซื้อสลากดิจิตอลเนี่ยนะครับมันก็จะมีชื่ออยู่แล้วสลากเหล่านี้คนซื้อคือ นายคณากรประกอบชัยชนะมันจะมีชื่ออยู่แล้วกับแอปเป๋าตังเพราะฉะนั้นกรณีที่ถูกรางวัลขึ้นมา เงินเนี่ยก็จะเข้าบัญชี นะครับของเจ้าของแอปเป๋าตังที่ซื้อสลากนี้คนแรกเท่านั้น แล้วกรณีเราไปซื้อต่อมาจากคนนู้นคนนี้เนี่ย ถ้าถูกรางวัลเงินไม่ได้เข้าเรานะ เงินจะเข้าคนที่เราไปซื้อนั่นแหละ การขายสิทธิ์สลากดิจิตอลนะเกินราคานั้นจะถูกดำเนินคดีและเปรียบเทียบปรับด้วย นะครับเพราะเขาไม่ให้ขายสลากเกินราคาอันนี้ชัดเจน เขาก็พยายามที่จะหาวิธีการนะแก้ไขปัญหาการจำหน่ายสลากเกินราคา แต่ก็ยังมีคนหัวหมอว่างั้นเถอะนะฮะที่พยายามที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อจะค้ากำไรกับคนอื่นเรื่องนี้เป็นปัญหานะ เรื่องของสลาก80 บาทนั้นมีอยู่จริงในรัฐบาลชุดนี้ และตอนนี้ อย่างแรกเลยก็คือเขามีจุดจำหน่ายสลาก80 บาท นะครับตามจุดตามอำเภอต่างๆอำเภอละจุด2จุดและกำลังประสานกับปั๊มน้ำมันปตท.กับบางจากอีก 2,000 จุด ท่านเข้าไปเลย ก็ซื้อผ่านแอปเป๋าตังเหมือนกันสแกน QR code ร้านค้าต่างๆที่เขาร่วมโครงการเขาจะมี QR code อยู่สแกนจ่ายผ่านแอปเป๋าตังจะได้เช็คได้ว่า80 บาทจริงๆตอนนี้พยายามจะกระจายจุดนะครับในการขายสลาก80 บาทให้ครอบคลุม เป้าหมายคือ 1,000 จุดเลยภายในปีนี้ นะครับแล้วก็อีกหนึ่งโครงการก็คือนี่แหละครับสลากดิจิตอล ที่ตอนนี้5 ล้านกว่าฉบับจะเพิ่มเป็น7 ล้าน เพิ่มเป็น9 ล้าน11 ล้าน13 ล้าน15 ล้าน10เพิ่มไป เป้าคือไม่เกิน20 ล้านฉบับ เพื่อรองรับคนที่ซื้อผ่านแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้น ย้ำ ว่าคนไทยต้องไม่ซื้อสลากเกินราคา ไม่ว่าจะเดินดุ่มๆไปที่แผงถ้าขายเกิน80 บาทก็ต้องไม่ซื้อ ซื้อผ่านแอปซื้อผ่านนะครับออนไลน์ถ้าเกิน80 บาทก็ต้องไม่ซื้อ นะฮะสลาก80 บาทเท่านั้นย้ำ สลากออกจากสำนักงานสลากในราคา70 บาท40 สตางค์ทุกใบ ประมาณ100 ล้านฉบับในแต่ละงวดเนี่ย70 บาท40 สตางค์เหมือนกันหมด ไม่มีบอกรับมาแพง ไม่ซื้อสลากเกินราคาไม่ซื้อสลากเกิน80 บาทไม่เถอะ ไม่เถอะ